สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการโชคไพศาล Channel นะครับ วันนี้ผมจะพามาเยี่ยม โครงการเลี้ยงงัวนะครับเนาะเป็นฟาร์มงัวแบบเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ อยู่ในฟาร์มของพี่เดชกับพี่พรนะครับเนาะเพื่อนก็จะเป็นเกษตรกรคนเก่งเลี้ยงหลายๆอย่างนะครับอยู่ในนี้มี มีสัตว์หลายๆชนิดเนาะครับเท่าที่ผมไปเยี่ยมชมมาได้หลายจุดนะครับ เป็นจุดที่น่าสนใจแล้วก็ที่สำคัญนะครับ แต่ละจุดนี่สามารถสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับพี่น้องที่สนใจ มาเรียนรู้หรือว่าเอาไปพัฒนาประกอบอาชีพของตนเองได้เนาะเดี๋ยวไปเบิ่ง งัวนะครับกับพี่เดช กับพี่พรนำกันนะครับ สวัสดีครับพี่เดช
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่พรเนาะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ตอนนี้ผมกับพี่เดชกับพี่พรอยู่ใน คอกงัวเนาะ
คอกงัวครับ
ค่ะ
คอกงัวนะครับ
ค่ะ
เนาะ ก็ดูนะครับสภาพ มีงัวหลายตัวพอพอสมควรตอนนี้
สิบเจ็ดตัวค่ะ
งัวตอนนี้มีประมาณสิบเจ็ดตัวนะครับ เป็นพันธุ์หยังพี่
นี่ชาโลเล่
มีชาโลเล่เนาะ
นี่
น่ะ
เขาลำพูน
เออเดี๋ยวไปก่อน
ขาวลำพู
แล้วก็ อันนี้ท่านมาจากตราด
ค่ะ
มาจากตราด
อ๋อ มันพันธุ์ไทยใหญ่หรือเปล่า
แม่นค่ะ
ครับ
เนาะ
ค่ะ
มันกินหญ้าเนเปียด้วยนะครับพี่น้อง
อันนี้อีกสองเดือนเขาจะคลอดค่ะ
อืม
เนี่ยท้องอีกสองเดือนคลอด
คอกม้วนกำลังตั้งคอกครับนี่เป็นแม่พันธุ์หลาย
อ๋ออ่ะ
อันนี้ขาลำพูนค่ะ
อ่ะกิน ตอนนี้ขาลำพูนเลย
ใช่
ครับขาวลำพูน
อ่ะขาลำพูน
ขาลำพูน
มันกินหญ้าเนเปียเนาะ
ครับ
ท้องห้าเดือนแล้วค่ะ
แล้วเหยียบกีหัวหน่อย
ตอนนี้อายุอายุท้องห้าเดือนแล้ว
อืม ครับ
ค่ะ
โอ้ แสดงว่า ตรงนี้ก็จะ ลูกหลานเขามากก็ให้อาหารสัตว์ได้เนาะ
ใช่ค่ะใช่
อ๋อ
ให้อาหารได้เลยค่ะ
เอางัวนี่บ่ได้ปล่อยบ่พี่
บ่ครับ
อยู่ในคอกตลอดไหมเนาะ
อยู่ในคอกตลอดครับ
โอ้ อ่ะ ดูนะครับ โอ้มันกินดีเนาะ
ค่ะ
นี่ก็แม่ขาวลำพูนครับม่วน
กินหญ้าเนเปียดีมากเลยครับ
ค่ะ หญ้าก็ปลูกเองค่ะ
เอ้ย หญ้ากระปุกเอง
ครับปลูกเอง
ตัวนี้น่าจะเป็น
อ่าคานาเล่ค่ะ
ชาโลเล่ครับ
ชาเลเล่ไอ้ขนนี่เนาะ
ครับ
ไอ้นี่บามัน
ใช่
ครับลูกครึ่งรามันครับ
บามันพวกนี้นะครับบามัน
อันนั้นแองกัสครับ
นี่ชาเล่นะแองกัสเนาะสีดำอ่ะ
ครับสีดำแองกัส
สีดำแองกัสนะครับไอ้ขนเกรียนๆนี่คือชาโลเล่
ครับ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นวัวพันธุ์เนื้อเนาะ
ครับผม
ไขมันแทรกสูงนะครับพวกนี้
ค่ะอันนี้บามันผสมเล่
เนียน
อ่า ตัวนี้ไอแองกัสนะครับแองกัสผสมเล่บาชาโลเล่หรือเปล่า
อันนี้แองกัสค่ะ ไม่ค่ะแองกัสล้วนๆค่ะ
อืมครับผม
ตอนนี้กำลังกรอกมูลเพื่อเพื่อจำหน่ายค่ะ
โอ้ ด้านนี้นะครับเนาะ กอกมูลไว้นะครับจำหน่ายเนาะ
ค่ะไม่ตรง ค่ะ
ครับ
นี่ครับข้อดีของการเลี้ยงงัวนะครับเนาะหรือว่าเลี้ยงสัตว์เขาจะได้ขายขี่มัน
ขี้งัวแมน
นะครับขายขี่เป็นอาชีพเสริมนะครับเป็นรายได้เสริม
ค่ะ แมน
บางหมองอาจจะเป็นรายได้หลักก็ได้
ค่ะ
เนาะตัวนี้นะครับ
แม่นครับ ก็ขาย
ปีหนึ่งก็ได้หลายหมื่นค่ะ
อ่า
ขายตัวนี้แหละครับเอาไปซื้ออาหารให้เพิ่นกินคือเก่า
อืม ครับก็หมุนเวียน
ค่ะ
ครับ
ค่ะหมุนเวียน
แล้วก็ใส่ในสวนนะผม
ครับ
แมนค่ะ
ใส่ต้นไม้ต้นหยัง
ใส่ใน พืชไร่เฮาได้ครับ
แมนค่ะประโยชน์หลายอย่างค่ะ
ตัวนี้ สายสอดเท่าไหร่ครับเนี่ย
สี่สิบบาทค่ะ
สี่สิบบาทเนาะ
ใครสนใจก็มาซื้อได้ค่ะ
สนใจก็มาซื้อครับพี่ป้อนกับพี่เดชที่เก่าเนาะในสวนเฮา
ค่ะ มีหลายมีหลายร้อยสอบค่ะ
เออดีดีดีตัวนี้
ยาเนเปียหมัก
ตัวนี้เขาเอิ้นหยังครับนี่ยามักบ่พี่
ยาเนี่ยเปียมักครับ
ยาเนเปีย
ยาเนี่ยเปียมัก
แม่น
ค่ะ
มักเองหรือไปซื้อเขา
มักเองครับซื้อมาแล้วก็มาหมัก
อืมซื้อยาไม่เปียมามาบดเนาะ
ค่ะ
เขาบดให้เรียบร้อยครับตันละแปดร้อย
อ่า ครับผม
ครับผมแล้วก็เอามาหมัก
เขาบดแล้ว
ค่ะ
ใส่
เรามาหมัก
ครับใส่กระสอบใส่หยังไว้แล้วก็ใส่ถังไว้ก็ได้ครับ
สำรอง ค่ะ
อืม
เวลาหญ้าเราไม่พอก็สำรองอันนี้
แล้วก็มาให้งัวกินให้แพะกิน
ครับผม
ครับ
มักนี่ต้องใส่กากน้ำตาลบ่
บ่ได้ใส่หยังครับหมักบ่ให้ให้มันอยู่ในสูญญากาศ
อ๋อมันก็จะมีกลิ่นเปรี้ยวเนาะ
ครับมันกินเปรี้ยวอีกไหมครับแล้วบ่เสียแม่นครับ
คือสมพักเนี่ยอ่างัวกินได้
กินได้ครับ
กินได้ค่ะ
เป็นเหมือนกับเพิ่มแหล่อาหารมันเนาะ
ครับเรากักตุนสามารถกักตุนอาหารไว้ให้เพิ่นนะครับ
อ๋อเก็บอาหารไว้หน้าแรงเนาะ
ครับผม
นอกจากฟางนะครับฟางเขาหญ้าสด
ครับ
ถ้ามีหญ้าหมักด้วยก็จะดีเนาะ
ครับน่ะ
ค่ะ
เก็บได้ตลอดปี
เนเปียเนเปียหมัก
ค่ะ
โอเคนะครับนี่เป็น
ครับผม
อีกแนวทางหนึ่งนะครับในการสร้างอาหารให้วัว
ครับ น้อย
ไอ้ชาโลเล่นะครับ อยู่กับพี่พรนะครับตัวเล็กนี่ แล้วนี่คลอดโดนแล้วมั้งครับเนี่ย
สองเดือนแล้วค่ะ
สองเดือนครับ
สองเดือนแล้วนะครับ
ดื้อค่ะ
<laughs> ไอ้ชาโลเล่น้อย
ไปทั่วเลยค่ะ
เป็นร้อยกินแต่อาหาร
นะ เหรอ
ไอ้ชาโลเล่งัวญี่ปุ่นแม่นวะ
เหรอ
อืม
น่ะ
มาแม่นแกเนาะ <laughs> เหมือนกับแกไม่ใช่แกนะครับพี่น้อง
ค่ะไม่ใช่แกะ
วัวชาโลเล่นะครับ
วัวค่ะ
หน้าตาจะคล้ายแกะนะครับ
เศรษฐี เศรษฐีลูก
เดี๋ยวครับนั่งลงอย่า
เลยค่ะเมีย
ตัวนี้นะครับ
ค่ะ
เมียเมียมานี่มา
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์หมายังพันธุ์หนึ่งครับ
อ่า
ไซบีเรียไม่ใช่เว้ย
เยอรมันเชฟเฟิร์ด
ตัวนี้หมาตำรวจเนาะ
เยอรมันเชฟเฟิร์ด
อืม
อาเซียน
อาเชียเชียน
ค่ะ
ยอดครับสุดยอดครับ
ไม่หรอค่ะ มันจะเป็น
ตรงจุดนี้นะครับพี่น้องเป็นจุดที่เก็บฟางก้อนฟางเนาะ
โรง โรงเรือนเก็บฟางครั
ค่ะ
อ่าเ
บ
ให้
ก็บไว้ให้สัตว์
ให้ ให้ค่ะให้งัวให้ม้าให้แพะให้แกะ
ให้สัตว์อยู่ในฟาร์มครับ
อืม
ค่ะได้เบิดค่ะ
สัตว์เรานี่ว่ามันกินทุก
ทุกอย่าง
หมาก็กิน
แม่นค่ะ
ม้าแพะ
งัวกิน
แกะ
แม่นค่ะ
แพะแกะ
งัว
ค่ะ
ครับ
อ๋อ สำคัญเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
ครับ
สัตว์พวกนี้มันกินฟางเขาอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
แม่น
กินฟางกินหญ้าอยู่แล้วนะครับพี่น้องถ้าจะเลี้ยงสัตว์นะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญนะครับเพราะว่าภาคอีสานเรา มันมีหนาแรงที่ยาวนาน
แม่น
ค่ะ
ถ้าพี่น้องบ่เก็บตัวนี้จะลำบาก
ลำบากแรง
ค่ะค่ะแม่นค่ะแม่นค่ะ
เนาะจะลำบากนะครับเพราะนั้นการเก็บฟางข้าวนี่เป็นหัวใจสำคัญ
ครับ
ค่ะ
แม่นครับ
และถ้าจะดีต้องมีแปลงหญ้าเนาะ
ค่ะ
แม่นครับต้องมีแปลงหญ้า
จะดีมากนะครับนี่
เดี๋ยว
อันนี้แบบ แบบพอเพียงเนาะพี่เดชเนาะ
ครับ
แปลงหญ้าก็มีค่ะอยู่ทาง
อืม
แปลงหญ้าก็ปลูก
นู้นค่ะ
เขามีแปลงหญ้าพร้อม
ไว้ประมาณห้า
ใช่
ครับผม
ห้าไร่
ก็นี่เฮ็ดพี่เลี้ยงมาหลายปีแล้วบ่นี่หัวนี่
สามปีค่ะ
สามปีก็ไล่ๆกันเนาะ
ไล่ๆกันครับ
ใช่
ทุกกิจกรรมนี่ไล่ๆกัน
ทุกอย่าง
ใช่
แม่น
อืม
นกยูงแรก
ครับ
ต่อมาก็เป็นสัตว์พวกวัวพวกนี้ค่ะ
อืม
พวกวัวพวกม้าพวกอะไร
ครับ
พวกม้าพวกอะไร
แต่อันนี้มันขึ้นบ่อยบ่หัวเฮานี่ต้องผสมบ่อยบ่
อ่า ตอนนี้ท้องอยู่หกตัวค่ะ
ตัวนี้ท้องอยู่ครับนี่น่ะ
บ่
ตัวนี้ก็ยังเป็น
ใกล้ใกล้คลอดก็มี
อ๋อ มันท้องก็มี
แม่ลูกอ่อนอยู่ตัวนี้
ค่ะ
ตัว
มันมีแม่
ส่วน
นี้ท้องเบิดครับม่วนฟังนี่
ลูกอ่อนก็มี
เออ ท้องเบิดนะครับเด้อหัวพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
ส่วนมากนี่ผสมเทียมหรือผสมตัวจริง
ท้องค่ะ ตัวผสมโตค่ะ
ผสมตัวบ่
ส่วนมากสมเทียมผมมัน
ใช่ มันบ่ค่อยติด
จับสัตว์บ่เป็นจับสัตว์บ่ถูก
เออ
ก็เลยเอาสมตัวบัดนี้
ผสมตัว
มันจั่งสิชัวร์กว่า
ค่ะ ก็
ไปเอางัวทางไหนมาขึ้น
งัวของหมู่กลุ่มนำกันนี่ครับ
อ่า ค่ะ
อ๋อครับว่าแต่มันขึ้นก็เออโทร
เป็น
ใช่
เอิ้นเพิ่นเลย
กลุ่มเดียวกันนี่แหละค่ะ
แม่น ครับ
ก็ติดดีเนาะแนวเนาะ
ค่ะ
ก็คือจั่งติดอยู่เดะล่ะ
ติดดี
ติดดีกว่าไอ้ผสมหลอด
เออดี นี่นะครับพี่น้องนี่ก็เป็นอาชีพอีกอย่างหนึ่งเนาะ
ครับ
ที่สามารถสร้างงานสร้างรายได้ให้นะครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ส่วนมากพี่ในช่วงสามปีมานี่ได้มีการซื้อการขายหมุนเวียนหยังบ่
มีค่ะ
เกี่ยวงัวเฮา
มันสิมีขายอยู่เรื่อยเรื่อยครับ
มีค่ะ ขายเรื่อยๆค่ะก็
มีขายอยู่เลยเนาะ
แม่นครับ
ดี
ขายเป็นอย่างไรเป็นคู่หรือแบบเป็นไปนำตลาดบอล
ขายเป็นลูกค่ะขายลูก
บ่ขาย
ขายลูกมัน
ขายลูกขายพวก
ใช่ตอนนี้เราทำต้นน้ำอยู่
นี้นะครับ เลี้ยงต้นน้ำ
อืม
กลุ่ม ถ้า
ครับ
มีเป็นสมาชิกกลุ่ม
ครับ
โคขุนสมุนไพรดอนมดแดงค่ะ
อ๋อครับผม
เคยได้ยินบ่ครับ
ต้นน้ำค่ะ
เคยได้ยินเคยได้ยิน
ว่าคนเห็ดค่ะ
อ่า
เป็นเลี้ยงต้นน้ำค่ะ แม่พันธุ์
ครับ
ขายลูก
ยังอยู่ต้นน้ำนะครับเนาะผลิต
ผลิตลูก
เลี้ยงแม่พันธุ์ผลิตลูกขายอย่างเดียวเอ่อ
ใช่ใช่ ค่ะ ก็ก็ ก็พอได้ค่ะ
อ่าพี่น้องสนใจนะครับอยากได้งัวหรือว่าอยากได้ขี่งัวนะครับเนาะอยู่นี่ก็ขายขี่งัว
พอได้ ค่ะ
ครับ
ขายอย่างไรนี่
สอบสอบสี่สิบบาทค่ะ
สอบสี่สิบบาทครับ
ครับสี่สิบบาทถ้าซื้อได้หลายก็ลดให้
ค่ะ ลดให้ค่ะ
ครับผม
เนาะ
พิเศษค่ะ
ติดต่อพ
สำหรับเกษตรี่กร
เดชกับพี่พรเบอร์ยังครับ
ศูนย์หกหนึ่ง หกสี่หนึ่ง เก้าเก้าสามเก้า ครับ
ครับผมเบอร์เดียวเนาะบ่มีเบอร์อื่น
ค่ะ ค่ะ
บ่ค่อยเปลี่ยนบ่บ่ค่อยเปลี่ยนเบอร์ตัว
บ่ครับ
โอเคอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องที่ติดตามรับชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์โชคไพศาล
บ่ค่ะ
Channel นะครับเนาะโชคไพศาลฟาร์มในแฟน เพจนะครับ Facebook โชคไพศาลฟาร์มและก็ใน YouTube ก็โชคไพศาล Channel นะครับขอบคุณนะครับมื้อนี้ผมพี่เดชพี่พรขอลาไปก่อนนะครับพบกันคลิปหน้าขอบคุณ
ค่ะ
ครับผม
และสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ